คือวันนี้จะขึ้นเรือใช่ไหม <laughs> ท้องฟ้า บรรยากาศเป็นใจ ไม่ถ่ายไว้เว้ยเราไว้กอ
จะถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไงถ่ายอยู่
ไม่ใช่เหรอวะ
คนตกสู้โหดูดิมืดตึด
ถ่ายคลิปไม่รู้
โอ้ยหาอันนี้ก่อนนะก่อน อุ้ยสีมันสวยดีนะมันสวยกว่าภาพที่เขาเห็นอีก เขาอันนี้อันนี้เขาเห็นสวยกว่าปะอันนี้ไม่เห็นพอละพอละแค่นี้พอ อันแล้วตลก เพื่อนๆนี่สดใสสดชื่นกันทุกคนเลยนะคะ แล้วตลก อะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ย พี่อุ่มค่ะ พี่โบนะคะ น้องแอร์เสียสละไปนั่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรือ โอ้โหโอ้โห ถูกแบ่งแยกไปหนึ่งที่นะคะ
บูมอะไรของบูมอะไรอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ โอ้ยตาหา
อะไรของแกยี่สิบเจ็ดอะไร
เอไง
อ้าวเฮ้ยเขาก็ยี่สิบเจ็ดเอง
เขานั่งไง เขาแซงไง นี่กำลังจะนั่งเรือไปเที่ยวมาเก๊านะคะ เป็นการวิ่งมาประมาณกิโลกว่าค่ะ จากสถานีสักอย่างหนึ่งมาถึงนี่ใช้เวลาประมาณหกนาทีนะคะ เขาบอกว่าสภาพนี่แบบ น้องโบน้องอุ๋ม แล้วคือเรือโครงมาก เดี๋ยวถึง ยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ฟ้าฝนนี่เป็นใจสุดๆเลย ดูสิ คลึ้มมาเชียว สะอาดดีเนาะกระจกเนี่ย มาเก๊าแล้วนะคะ เขาว่ากันว่าอากาศแบบชิลๆไม่หนาว
สบายสบาย
ทำไมทำไมตอนนี้
เอวลอยค่ะ
เอว เติมเนี่ยนิดนึง เอวลอยสักพักมีเสื้อสักพักใส่ผ้าพันคอ โอ้ยหนาว อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ท่าเรือไทป้าหรือไทปาสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาเก๊าแล้วนะคะ บอกเลยว่าอากาศหนาวมากๆนะคะ ตรงตรงนี้จะแบบเป็นสนามบินมาเก๊าด้วยนะคะ แล้วก็ตรงที่ผมอยู่คืออ่าท่าเรือนะคะ คือดูในอินเทอร์เน็ตมา เขาบอกว่าประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา แต่จริงๆแล้วเหลือประมาณ หกถึงเก้า องศาค่ะ ลมลมนี่แรงมากหนาวมาก แล้วคือชุดที่เตรียมไปนี่คือ ไม่ได้เอาเสื้อหนาวไป มีแต่ผ้าผืนนึงที่พกไปเป็น prop สวยๆ แต่เป็น prop ที่ต้องใช้งานอย่างหนักหน่วงมาก ก็ไปถึงก็ไปวัดอาม่าก่อนเลยนะคะ ไม่ได้อัดวิดีโอไว้เนื่องจากฝนตกค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นธูปที่เขาไหว้ตามวัดกันนะคะ บูมเห็นไปวัดไหนก็จะมีแบบเนี้ยที่มาเก๊านะคะ แบบแบบนี้จะเป็นเหมือนประมาณอยู่ได้ สามสิบ วัน ราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ เอ้ย สามร้อยสามสิบ เหรียญ hongkong อะนะคะ แบบจุดแล้วมันจะวนวนวนขึ้นไปขึ้นไปแล้วหมดในเวลาประมาณ สามสิบ วันนะคะ บูมกับเพื่อนก็เลยหารกันแล้วก็ถวายวัดนะคะ แล้วต่อไปก็ไปกินอาหารโปรตุเกสนะคะ ที่ตรงข้างๆวัดอาม่าเลยค่ะ ก็รสชาติก็โอเคนะคะ พอดีในกล้องไม่ได้ถ่ายรูปไว้ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวผมจะแทรกรูปไว้ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนริซอตโต้ทะเลนะคะ อันนี้เป็น pork chop ค่ะ ซึ่งมีสองชิ้นนะคะ ไม่ได้ชิ้นเดียว อันนี้เป็นหอยลายกระเทียมอะไรสักอย่างอร่อยมาก ขนมปังก็นุ่มมากๆ ข้างในเหนียวนุ่มมากค่ะ สังเกตที่จานนะคะ คือแบบใหญ่มาก อันนี้เป็นไก่แอฟริกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นครีม เป็นอะไรอะเหมือนวิปครีมคัสตาร์ดข้างบนบิสกิตอร่อยมาก
ตอนนี้ก็เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จนะคะ เป็นอาหารโปรตุเกส โอ้โห เขาบอก big portion big portion จริงๆค่ะ อะไรอะสเต็ก <laughs> pork pork chop หนึ่งจาน ได้สอง ได้สองชิ้น ดูก่อน บ้านเมืองจะเก่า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 โอ้ย หนาวจุง เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า มันชัดดีเนาะโอ้ติด ก็เราก็จะไปซากปรักหักพังของ เอฟ โฟร์ กันนะคะ หลงทางน้ำมาเก๊า คุณลุงคนนึงบอกว่าเดินไกลมากแต่ใจเราสู้ค่ะ ต้องสู้ต่อไป ทาเคชิ เย้รู้สึกได้ว่าใกล้แล้ว เย้ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ มันต้องไปทางนี้ปะวะ หรือไปทางนี้ ต้องไปทางไหนวะ อ๋อ นั่นไง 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 ป้าย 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 เฮ้ย ถ่ายรูปกับป้ายกัน นี่ป้าย ป้าย
แล้วไหนอ่ะ
นี่เข้ามาในโบสถ์สีเหลืองๆนะคะ อุ้ย อุ้ยแก คือแบบ
สวย ตายแล้ว
เห็นอยู่ลิบๆแกว่าเสียงมันจะเข้าไปปะวะ เราต้องไปอัดเสียงเพิ่มปะวะ แถวนี้ก็จะเหมือนเกาหลี มีของขายมากมาย นี่เห็นแล้วฮัลโหล เดินมาสามวัน กูจุนโช
แกมีนาฬิกาด้วย
เอ้ยนาริยาว่ะนาริยาก็มา เกาหลีจะชัด มีซัมซุงซัมซุงอะไรอย่างงี้ไนกี้ ที่นั่นก็จะมีเครื่องสำอางหลากหลาย ซาซ่านี่เยอะมาก เย้ถ่ายรูปก่อน นี่คือมุมข้างบนนะคะ นี่ ถึงแล้วว่าย้อนแสงไหมเดี๋ยวก่อนก่อน เห็นเท่านี้แหละ ฝนตกทั้งวันเลย ห้างก็เป็นดอกไม้ เราเจอนางเอก เอ็ม วี ขอนะคะ ใน เอ็ม วี ขอค่ะ เพิ่งรับปริญญาไปนะคะ ได้อยู่นะ เผื่ออะไรนะ แมวมอง พี่เอสุภชัยมาเจอ ดูดูนั่นน้องแอร์กับน้องโบ ถ่ายรูปกันประมาณ คือคุณโบคิดยังไงให้คุณแอร์ถ่ายรูปให้คะ คือคุณแอร์ถ่ายรูปได้
นั่นแหละ
เว้นไว้
พยายามที่สุด
ไอ้นางเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี
ขอขอ
โอ้โห ยุ่งมาก ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมเหมือนแบบเวเนเชียแล้วนะสวยมากเลยดูดิ ดูดูดีดูดู สวยจึงเบยกำลังจะไปตรงที่แบบมันขายของกัน แต่หาไม่เจอนะคะ โหฉี่มากเลยหาห้องน้ำก็ไม่เจอเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ เพิ่งหลับมาบนรถแท็กซี่ อ๋ออยู่นู่นเจอแล้ว หุยสวยมากเลย สวยจุงเบย นึกว่าอยู่แบบยุโรป แต่ไม่จาก hongkong Macao นี่มีตัวนี้ด้วย เนี่ย
สู้เว้ย
เซ็ง
ใจ
สู้สู้สู้ตาย ทางนั้นเป็นทางไปคาสิโนนะคะ แต่ตอนนี้หาห้องน้ำอยู่ ฮะ นี่มัน ห้าง ไม่ใช่ห้างมั้ง <laughs> นี่เราเข้าไปนี้
เด็กน้อยผู้อ้างว้าง
ก็จะมีในทุกๆแบรนด์นะคะ เหมือนห้าง ห้างชั้นนำทั่วไป มีทุกแบรนด์ ตั้งแต่นาฬิกาหรู ยันนา food court นะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรวะ ที่เป็นน้ำ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ เรือกอนโดล่า แต่แบบเรามองไม่เห็นนะ เพราะเนื่องจากตัวเตี้ย เดี๋ยวจะไปหามุมที่มันสวยกว่านี้แล้วถ่ายให้ดู ตอนนี้กำลังหา food court <laughs> หาขนมอะไรนะแอร์ ท่านหลอดท่านหลอดทาร์ตไข่ท่านหลอด เอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง ออกไปถ่ายรูป โอ้ย อยากนั่งเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อ๋อ นี่คือแค่ถ่ายรูปเฉยๆหรอ อ๋อ แล้วไม่มีนั่งเรือเหรอ นั่นไง นั่นไง เรือออกละ อ๋อ โอเค เก็ต อ้าว แล้วเขาไปไหนกันแล้ว อ๋อ อยู่นี่ ผมเอาเมนูกันนะคะ ไม่ใช่เมนูแผนที่ ตรงไหน ตรงไหนกันคะ หาเจอกันไหม
ออกหรือต้องหาออกของ
ไปกันอีกแล้ว หน้าซีดเสียวมาก
ขนม
อันนี้คือทางที่เราออกมา เชื่อมกับโรงแรมเมื่อตะกี้ แล้วก็ทางนู้นจะเป็นไปคาสิโน มันเหมือนตรงคาสิโนมันเชื่อมกันเนาะ แต่เราอ้อมผ่านมาข้างบน อันนี้คือต้นน้ำเหรอ ลองเดินไปตามน้ำปะ นี่คือเครื่องหมายเข้าห้องน้ำของที่นี่นะคะ ไม่ใช่ห้องน้ำรวมหรือว่าลิฟต์อะไร สับสนมาก กว่าจะหาเจอ มีลัชด้วย แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้อแถวโรงแรมที่เราพักกัน อะไรที่เป็นไปได้ก็ไม่ซื้อ เอ้ย
บอกว่าเข้าห้องน้ำทีไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกระดาษทิชชู่
เฮชูที่บานเบอร์ที่พึงที่พื้น
ไม่บานอ่ะอยู่ที่ว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ
เออ เหลืองหอยกันเลยทีเดียว เฮ้ย แต่เขาได้ห้องน้ำสะอาดเว้ย
อันนี้อยากจะสาธยายจริงๆสวยหรูนะดูดีมีราคา
<laughs> สวยหรูทุกอย่างประตูลูกบงลูกบิด
ทุกอย่างดูดี
ทุกอย่างดูดีแต่แต่ชูนี่เหลืองมาก บอกเลยกินน้ำบ้าง <laughs> คือที่เราจะมากินนะคะ น้องแอร์บ่นมาตั้งแต่เริ่มตอนแรกไม่รู้จักตัวเองรู้จักแล้วเฮ้ยนี่ไงเราก็ซื้อจากอ๋อหมด อ๋อ ตรงนี้หมดก็ต้องไปต่อแถวซื้อตรงนั้น หอย หอย เฮ้ย ดูเคสป้าอุ่มเพิ่มมี ผู้แสงตรงนี้สะอาดจัง เขาว่ากันว่าอร่อยนะคะ ท่านหลอด คือแบบอะไรนะของผัวใช่ไหมแอร์ เป็นของอะไรเร็วบอกก่อน เฮ้ยบอกก่อนเร็วไม่ของผัว แล้วของเมียคือยี่ห้ออะไร ไม่อร่อยเท่า นี่ คืออะไรนะ เดินทางโดยอินเทอร์เน็ต เฮ้ยมันก็ต้องอร่อยปะวะดูคนดิ เออแบบอ่านแล้วมา นี่ egg tart ในตำนาน แต่แบบซื้อมาหนึ่งอัน พี่
เขารู้ว่าแกซื้อมาสอง
บอกว่า one one egg tart พี่เขาบอกว่า just one พอสั่งเสร็จคันคนคันหลังแม่ง เฮ้ย คนหลังแม่ง eighteen egg tart อันนี้เป็นอะไร walnut muffin แล้วก็อันนี้เป็น angel angel cake แล้วก็ อะไรวะ อะไรวะ โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่กับน้ำเชื่อม อร่อยป่ะไม่รู้เดี๋ยวดูกัน <laughs>
หรือไป
เอาจะจะถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง
หรือไปกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้าน
<laughs> นี่ดูของ Beauty Blender นะคะ <laughs> ใช้ได้เลยเนี่ยเหมือนเลย แต่ติดที่มันกินได้ อันนี้อร่อยดีทาร์ตก็อร่อย อันนี้เปรี้ยว โอ้ง่วง